สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่กับโดยผมเป่าวาไรตี้ครับ
น้องจิ๊บวาไรตี้นะคะค่ะวันนี้เราได้อยู่กันที่วัดพระธาตุดอยน้อยนะคะตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ครับและนอกจากจะมีเราสองคนแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปกราบพระเดชพระคุณเจ้าอาวาสวัดกันนะครับแต่จะมีบุคคลที่พาไปครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้เรามีผู้ใหญ่ที่สำคัญอีกท่านหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่คือเป็นลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อแนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับ
ครับผมนายพัฒนาศักดิ์สัตยภาคครับผู้ใหญ่บ้านบ้านน้อยหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลในหล่ออำเภอดอยจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ครับผมวันนี้เราสองคนเดินทางมาว่าอ่าเพราะว่าที่นี่เขาบอกว่าจะมีงานสำคัญแล้วก็ทุกปีจะมีงานตักบาตรเทโว
ตบัติเทโวประจำปีครับ
สถานที่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ทานตรงนี้นี้ครับคือจะมีพระจำนวนร้อยแปดรูปเดินจากข้างบนลงมา
ครับ โอ้โห
จะมีสาธุชนที่ใส่บาตร จากจากจุดนี้ถึงทางแยกนู่นเลยครับ
ครับและสูงขึ้นไปนี่เลย
ครับผม
ทั้งหมดกี่ร้อยขั้นนะ
อ่าสองร้อยสี่สิบสี่ขั้นครับ
และที่สำคัญพระเดชพระคุณหลวงพ่ออยู่ข้างบนด้วย
ข้างบน
โอ้โหน้องจิ๊บอย่างนี้เพื่อบุญบารมีและของคุณผู้ชมรายการนะฮะกวนท่านผู้ใหญ่พาพวกเราสองคนแล้วก็ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านไปกราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดสักหน่อยแล้วล่ะครับ
เชิญครับ
ครับคุณผู้ชมครับ
ท่านทั้งหลายที่ได้รับ ชมรับฟังนังฟังสถานีวันนี้ ก็ขอบุญกุศลที่ท่านทั้งหลาย ที่ได้มีส่วนร่วมในการ บูรณะปฏิสังขรณ์วัดพระธาตุดอยน้อยก็ดี บุญกุศลจากที่ท่านทั้งหลายที่ได้รับดูชมในรายการของวัดพระธาตุดอยน้อยก็ดีขอบุญกุศลจาก เกิดจากการท่านทั้งหลายได้ประพฤติและปฏิบัติมาก็ดีก็ขอกุศลผลบุญนั้น จงเป็นพลวะปัจจัยค้ำชูอุดหนุนคุณโยมทั้งหลาย ให้อยู่ดีมีสุขวุฒิจำเริญงอกงามไพบูลย์ในกิจการงาน หน้าที่การงานธุรกิจการงานทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ท่านทั้งหลายได้ทำบัดนี้ ขอให้ทุกท่านได้ประสบความสำเร็จ ได้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีไปภายหน้า เจริญไปด้วยอายุวันนะสุขะภละปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒน์มงคลสมบูรณ์พ้นผลด้วยลาภยศสรรเสริญสุข จงตั้งมั่นอยู่ในสัจธรรมนำตนให้พ้นทุกข์ประสบสุขอันไพบูลย์คือมรรคผลพระนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านด้วยเทอญเจริญพร
ท่านผู้ชมครับที่ชมรายการสกลเดชนพเก้าสะพานสายบุญนะครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดพระธาตุดอยน้อยนะครับตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วัดแห่งนี้นะครับมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เมตตาและผู้ใหญ่เปี่ยมด้วยคุณธรรมเมตตาปราณีแก่สาธุชนคนใจบุญนะครับ
ผมนายพัฒนาศักดิ์นะครับสัตยภาคนะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านน้อยหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลในหล่อนะครับ อำเภอในหล่อนะครับมีคำขวัญที่ว่าพระธาตุดอยน้อยพันปีรสดีจันทรุปลำใหญ่กวางชนเรื่องชื่อลือไกลกลองใหญ่สืบสานประเพณีนะครับนี่เป็นคำขวัญของอำเภอดอยหล่อนะครับ
ครับ อืม ครับ
วัดพระธาตุดอยน้อยนี่นะครับเป็นวัดที่เก่าแก่ ก่อสร้างมาพันกว่าปีนะครับโดยมีพระนางจามเทวีนะครับท่านเสด็จจากเมืองละโวตอนที่ขึ้นมาครองเมืองหริภุญชัยครับท่านได้มาสร้างไว้นะครับครับ พระธาตุดอยน้อยนะครับมีจุดที่ ชมทิวทัศน์หลายหลายที่สวยงามนะครับนอกจากอำเภอดอยหล่อจะมีแหล่งท่องเที่ยวคือผาช่อ
อืม
ส่วนมากคนที่มาเที่ยวผาช่อแล้วจะมาแวะนมัสการ ของพระธาตุดอยน้อยนะครับทุกทุกปีครับ
ครับผม เดินทางทางไหนครับผู้ใหญ่ครับผมเดินทางมาจากทางไหนได้บ้างครับที่เข้ามาวัดนี้
อาจจากภาคลำพูนก็ได้ครับจากทางเชียงใหม่
อ๋อทางลำพูนก็ได้ครับผมที่จะเข้าวัดแห่งนี้นะครับ
ครับ ครับ
ครับท่านผู้ชมครับที่ชมรายการ สกลเดชนพเก้าสะพานสายบุญนะครับท่านที่มีจิตใจเมตตาปราณีแก่สาธุชนคนใจบุญทุกท่านนะครับขอเชิญนะครับพ่อค้าแม่ค้าทหารตำรวจข้าราชการและพลเรือนพุทธบริษัทและโรงงานต่างๆนะครับร่วมบริจาคเข้ามาในวัดนี้ได้นะครับวัดพระธาตุดอยน้อยนะครับตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่นะครับหมายเลขบัญชีขึ้นหน้าจอนะครับตามกำลังศรัทธาของสาธุชนคนใจบุญได้มาน้องเต่าครับ
ครับผมแล้วก็สถานที่การเดินมาสถานที่แห่งนี้วัดแห่งนี้เรียกว่า
สวยงามมาก
สะดวกสบายด้วยแล้วก็สวยมาถึงแล้วถูกใจเลยโดยเฉพาะนะฮะอยากจะบอกท่าน
ใช่ครับ
ถามท่านผู้ใหญ่สักนิดนึงว่า
ครับ
สำหรับประเพณีสำคัญของทางวัดที่ประชาชนแล้วก็สายทานทำหลั่งไหลกันมาเยอะนี่
ครับผม
คือจุดไหนบ้างโยมเขาถามมาว่าบันไดขึ้นบันไดลงของทางเจดีย์เนี่ยสูงประมาณกี่ขั้นครับ
อืม อืม
สองร้อยสี่สิบสี่ขั้นนะครับท่านเดียว
สองร้อยสี่สิบสี่ขั้นครับตามหมดเวลาแล้วผมสกลเดชนะครับ
ครับเต่าวาไรตี้ครับ
ครับต้องกราบลาทางรายการไปก่อนและกราบลาพระเดชคุณหลวงพ่อและโดยเฉพาะคนสำคัญคือผู้ใหญ่ด้วยนะครับสวัสดีครับ